ครับก็ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC นะครับ ตอนนี้ก็5 โมงละแดดก็ยังแก่เปี้ยอยู่เลย ตอนนี้ก็พามาเข้ามาครับ ดักหนู วันนี้มาหาเลาะดักหนูครับ เป็นนี่นะครับ แปลงข้าวโพดหลังนา เขาทำข้าวโพดหลังนากันครับ ร่องรอยการหากินนะครับ มันก็จะมีพวก ข้าวขึ้นมั่งอันนี้ตะปองดักไว้ตรงนี้นะครับรอยมันมากินอยู่นี่ เหยื่อก็ใช้เหมือนเดิมครับผม มันสำปะหลัง ผสมกับน้ำยาปรับผ้านุ่ม นี่นะครับทางเข้าไปนู่นเลย มันก็จะวิ่ง นี่นะครับ ทางวิ่ง นี่ลงมานี่ก็มี โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงตอนค่ำเรามายามด้วยกันนะครับ มาตามเชียร์ตามรุ่นตะปองกันด้วยครับผม ก็ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตะปองกันด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ ไปครับแล้วตอนค่ำเรามาเจอกัน ก็ ตอนค่ำๆนะครับผม มายามกับดักด้วยกันครับ ร้อนครับร้อนมากอากาศวันนี้มากับแม่บ้าน2 คนครับ ไป จะไปดูหลังแรกกันเลยครับข้างหน้า ไปครับผม เป็นป่าหญ้าข้างร่องมันนะครับ ยังไม่มีมาครับหลังแรก หลังที่สองข้างหน้านี่ โอเคยังครับ ไปครับ ยาวๆไปเลย ข้างหน้าครับผม ยังไม่ทำงาน ไปเรื่อยๆ ในร่อง ก็ยังนะครับ ตรงนี้ไม่มั่นใจว่าจะมีคนมาเอาไปแล้วหรือยัง แต่รอยมันก็ยังไม่ไหมเฮ้ย วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว เข้ากับเล็กมาก วิ่งขึ้นบนนู่นไปแล้วนะครับ หนึ่งตัว <laughs> วิ่งเข้ารูตรงนั้นไปเลย ก็ยังนะครับ เห็นตัววิ่งเลยนะครับ ไม่เชิงย้าย หนูรุ่นครับ ตรงนี้อีกอันนึง ยังไม่มาเหมือนกันครับ ไป ร้อนนะครับ แต่เย็นนี้ดักก็จะเสร็จ โอ้โห ลมแทบสาย ตรงนี้หนึ่งลังครับ ยังไม่มีมา ข้างหน้าอีกหนึ่งครับ ก็ยังครับ ฝั่งโน้นเป็นแปลงข้าวนะครับ ไปอีกไม้นะครับ ตรงนี้หมดละ มาอีกไม้หนึ่งนะครับ ข้างทาง เมื่อกี้นี่แปลงข้าวโพดสด ไม่มีกระดิกเลย เอ้า อันนี้ลั่นฟาวครับ เพิ่งลั่นซะมั้งนะ สิ่งสารกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่เลย ไป เดี๋ยวดูข้างหน้าอีกหลัง หรือหลังสุดท้ายก็ไม่รู้นะ ตรงนี้จำไม่ได้แล้วล่ะ นี่ยังอยู่ดีครับผม ไปครับ ข้างหน้านี่ เฮ้ย มีมาแล้วครับ แต้มแรก โอ้โห โดนเต็มๆเลยครับ โอ้โห ดักไว้ปากรูบนนู่น โอ้ <laughs> แต้มแรกมาแล้วครับ นึกว่าจะไม่มีผลงานให้ได้ดูกันแล้ว โอเคครับผม สุดยอด โอ้โห เพิ่งติดใหม่ๆเลยกลางตัวเลย แจ๋วครับผม อ่ะ เดี๋ยวเก็บครับ มันๆครับ หนูหน้าแล้ง สุดยอดข้างทาง ตัวแรก ตัวแรก แปลงข้าวโพดแห้งข้างทางครับ ก่อนหน้านี้แปลงข้าวโพดสด ไม่มีแต้มไม่มีตัวนะครับ เห็นแต่ตัววิ่งแวบๆ โอเค ดูดีครับผม ดักไว้หลายหลังเลย ข้างล่างนู่น นี่ก็ยัง มันก็ยังไม่มานะครับ เดี๋ยว ยังข้างในอีก ข้างในนกก็ยังไม่มีแต้มครับแถวนี้ หรืออาจจะโดนเอาตัวไปกินแล้วก็ไม่รู้ โอเคครับผม เดี๋ยวไงลุ้นกันตอนเช้าอีกทีนึงครับ ค่ำคืนนี้ก็ได้แค่ตัวเดียวแต้มเดียวอยู่เลยนะครับ <laughs> ไม่เหี่ยวแล้วครับ ลงข้างทาง โอเคครับผม ไปบ้านก่อนครับคืนนี้ ตอนเช้าเจอกันครับผม ครับผม ก็มาเจอกันตอนเช้าๆอีกครับ กับบรรยากาศร้อนๆ ร้อนแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็เกือบ 2 โมงแล้วครับ มา เดี๋ยวไปดูผลงานกัน เมื่อคืนก็เพิ่งได้ไปตัวเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือไม่ ไปครับ ไปดูด้วยกัน ข้างทางครับ มาหมายแรก ไม่มีตัวครับ หลังแรก ร่องรอยก็เหมือนมีตัวอยู่นะ ไม่รู้วางไว้ตรงนี้ อ๋อ ลั่นฟาวอีกเหมือนเดิมครับนี่ นี่มีตัวแล้วครับ เมื่อคืนนี้ได้ตัวไปแล้วนะครับ ดักไว้ไหน ดักไว้อยู่ 10 กว่าหลังนะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งร้อนทั้งแล้งนะครับ ตรงนี้ไม่มีตัวมาครับ อยู่ดี อันนี้ก็ไม่มีตัวมาครับ โอ้ อันนี้ลั่นฟาว มีลั่นฟาว อันนี้อันเดียว ไม่ลั่น ไหนโน่นก็ไม่ลั่นนะครับ จะอยู่ดี ตรงนี้อันนี้มันลั่น ไม่มีตัวครับตรงนี้ หมดแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับผม มาอีกหมายหนึ่งครับ มาลุ้นกันว่าหมายนี้จะมีแต้มมีตัวหรือไม่นะครับ ดูรังแรกก่อน ไม่มีตัวมา นี่ก็เป็นร่องรอยการกัดหญ้านะครับ วางไว้ตรงนี้ โอเค เก็บนะครับ ข้างหน้า เป็นยังไงมั่ง เอ้า กับเหล็กหาย นี่นะครับ รอยมัน แล้ว กับเล็กหายไปหนึ่งหลังแล้วครับ ติดตัวแน่นอน นี่รอยเลือด โอ้ นกแหละ มาสายก็เป็นงี้แหละ ดูข้างในนี่อีกหลัง นี่มา แล้วกับเล็กหายหนึ่งหลังแล้วครับ ข้างหน้าตรงนี้ที่เจอตัวเมื่อคืน เอ้า นั่นไง โอ้ เหลือแต่ซาก นกกินไปแล้ว เหลือแต่หาง โอ้โห สองตัวเลย อด จบข่าว สายจัด นี่ก็มีรอยมาคุ้ยกินไม้ๆ นะครับ ทางวิ่งไปบนนู่น ไปดักไว้ข้างหน้านี่ ไม่มีมา ไกลกันนิดเดียว ไม่เข้านะครับ โอ้โห สาย อดตัวเลยครับวันนี้ <sighs> เงี้ยว โอ้โห นี่ไง ไส้เป็นกองๆ อยู่นี่เลย <sighs> ไส้เป็นกองเลยครับตรงนี้ โอ้โห แต่อันนี้นี่หาย ตัวไปกินยังไง ก็แหลกๆ เหมือนกันนะ อ๋อ นี่ไง โอ้ เจอละ มด นกกินมด สองตัว คราบเลือดยังมีอยู่เลย แฮ่ มาสายครับ อดตัว หนูติดแต่ไม่ได้ตัวครับ ไป เดินไปดูสองหลังสุดท้าย ตรงนี้เก็บหมดละ น่าเบื่อที่สุด โอ้ย ยอมรับว่ามาสายจริงๆ หลังนี้ หืม โอ้โห เขี่ยดินใส่ <laughs> ไม่ยอมกิน แต่คุ้ยเล็กๆ เหมือนหนูลิงนะ ยอมรับว่ามาสายก็อดเลย อันนี้ไม่ลั่นครับ เก็บครับผม นู่นเกาะอยู่กิ่งไม้นู่น นกเหยี่ยว สรุปว่าตอนเช้าก็ไม่มีผลงานให้ได้รับชมนะครับ ตัวมีติดแต่ว่ามาสายไปน้อยครับ ไม่น้อยละยอมรับเลย มัวแต่ทำของอยู่บ้าน มัวแต่เตรียมของขายนะครับ อ่ะเช้านี้ก็แห้วครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ตาปองด้วยนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> ดักหนูดักหนู